ไหลว่างหมิ่นประมาทถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย เสานิยมเลิกใส่หีดเก่าของหลัง ลืมประเพณี พ่อแม่เฮา เดิมควร ขอบคุณค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
กราบนมัสการหลวงปู่เด้อนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เบลนิภาดานะคะมื้อนี้ก็เป็นนักแสดงนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ในเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะก็กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับแล้วก็สวัสดี ทุกคนนำกันแล้วกันครับ ผมวัดศิวดลครับพระเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็หนึ่งในนั้นของหนังคายอ้อนะครับ ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่นำกันแล้วกันครับจะถวายผลงานเพลงเจ้าของครับ เอาบ่แฟนสิเป็นให้ครับผม สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังได้ สิตกลงปลงใจบ่ละ หมดทั้งชีวิตของอาย พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ
ปรบมือดังๆ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ทั้งนางเอกทั้งพระเอกเลยวันนี้ เอ้า มีอีกไหม เดี๋ยวจะถึงคิวน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว
ครับก็กล่าวสวัสดีแฟนคลับแล้วก็นมัสการหลวงปู่ศิลานะครับ ผมดิวธีรพัฒน์นะครับ เป็นหนึ่งในนักแสดงคายอ้อนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์นี้นะครับ ปกติผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับ ได้มาเจอหลวงปู่ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่มาอยู่ในที่นี้นะครับ เป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับสาธุ
สาธุ ครับ เอาว่าแม่นแล้วสิร้องเพลงบ่แม่น เอาถึงคิวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเอาแนะนำตัวนิดนึง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจ้ะแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะแต่อีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนซะเป็นอย่างหลวงปู่อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอัน แฟนคลับอยากเห็นแม่แห้งผู้น้อย ยืนยืน ยืนยืนยืนถวายเสียงได้ยืนได้ว่าเป็นหยังดอก
ยืนได้จ้ะ
เออยืนได้อยู่ เออยืนโลดเอออนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลานเด้อ เออเอาถวายเสียงบัดนี้เอาจัก10งานเพลง เอาที่ เออเอาจักเพลงก็ได้ เอาหมอแค้นกับมาตีเอาไปรี่หยังอยู่หันก็ไปแต่แม่ ให้ผมเป็นน้ำในเด้อบอสโจเอ้ยอัน หนังเรื่องอันไข้อ้อก็ได้เป็นต้นไม้ก็ได้ดอก ให้จักฉากไง <laughs> อยากแสดงหนังน้ำเพิ่นให้เป็นต้นไม้ก็ได้ดอก เนาะ เป็นดาราเป็นงามันก็ได้ดอก <laughs>
ช่วงอุ๋งอิ๋งถวายเสียง
เอาแค้นอยู่บ่น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นตาล่ำล่าทางนี้เนาะมีแค้น เอาเพลงหยัง
อัน <laughs> ลำก่อนหนูบ่ทันทองอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นพวกก่อนลำจะสิพอได้อยู่ค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยบ่เป็นหยังก่อนได้ก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
สดๆนะ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย หอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนางท่าน้องขึ้นอ่านมาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอ มือนี้นอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจอ่อนคือถือก้อนกี่ทานไฟลน สำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน เคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบัดอยู่เทิงหานหวานคิงอายบ่สิ่งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้อก็ซ้ำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังซาทลาของเฮามันด้อยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตลาดอายจังมักอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลฟู
หลวงปู่พอใจหลายครับยิ้มเปื่อยๆอยู่
บ่ลำบ่แลบ่สู้ น้องคอยน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบ่หวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะ เกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเครียดเป็นคนนอกบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเอ
ปรบมือดังๆโอ้โหกองก็จำเป็นนะวันนี้ <laughs> นะใครอยากจะฟังนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบ เต็มรูปแบบ3 คืนซ้อนๆต้องให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อถึง800 ล้านนะ ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนะไหนพระเอกมาหรือยังครับบอสโจมาหรือยัง แต่นางเอกสิล้ำใจแค้นมาบัดเนี่ย แต่ก็บ่ฮู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิมา อ่ะ
ขออนุญาต ลำยกอ่อย่อคู่นะคะ พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิง ศิลปะวัฒนธรรมความม่วนความซื่นยังอยู่เจินเทิง มันสิแล้งได้จังใดมันสิเศร้าได้จังใด ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะนางเอกสาวประจำทีมงานคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงขออนุญาต ยกอ่อย่อคู่แบบพ่อสังเขป ถวายหลวงปู่ศิลานะคะแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ โอละนอ และแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละคุณแก้วสามประการจงมาปกมาบังมากังมาเหลื่อมอย่าได้เสื่อมอิทธิพล ละคุณพระชนกชนนี่ผู้เพิ่นมีคุณเลิศให้กำเนิดนั่งมา ไต้นาคานักพุทธคุณมนุษย์ในโลกี ขอให้มีเตสะให้สนะพังลำละคุณครูบาอาจารย์ผู้ฝึกสอน ผู้เขียนกลอนให้ท่อง คุณอ้อปองจงมาสิง ละว่าบ่อนใดอย่าได้อัดแปรอัดอย่าได้ของขอให้ของปานลม ลำเด้อพ่อ ลำเด้อแม่ ลำให้ฝูงคนส่งให้ลงขวดหมองเหี่ยว ในคืนนี้ โอ้ยละนอ ละนวลเอ๋ย ขอบคุณค่ะ